ไปต่อกันในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้างนะคะ ทางกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เดินหน้าขับเคลื่อนโครงการเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชทานของเศรษฐกิจพอเพียง ล่าสุดค่ะได้มีการส่งมอบโครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ตำบลคำนาดี อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬเพื่อช่วยยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในระดับครัวเรือนค่ะ โดยการสนับสนุนชุดเกษตรผสมผสานแบบครบวงจร ที่ประกอบไปด้วยสัตว์เลี้ยงเพื่อบริโภคและจำหน่าย ได้แก่ไก่พื้นเมือง กบและปลานิล พร้อมทั้งอาหารสัตว์ ยาเวชภัณฑ์และอุปกรณ์การเลี้ยงสัตว์ นอกจากนี้ค่ะยังได้มีการมอบพันไม้ผล พืชผักสวนครัว พันไม้ไผ่ รวมทั้งปุ๋ยปรับปรุงดิน ช่วยให้การเกษตรเป็นไปอย่างสมดุลและยั่งยืนนะคะโครงการดังกล่าวไม่เพียงตอบสนองต่อความต้องการด้านความมั่นคงทางอาหารและการสร้างอาชีพเพียงเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงพลังของความร่วมมือระหว่างภาครัฐกับประชาชนในการพัฒนาพื้นที่อย่างมีส่วนร่วม โดยยึดหลักความเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของประชาชนในพื้นที่ได้อย่างแท้จริงค่ะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับหน่วยทหารพัฒนาเพิ่นมา ประชาคมในหมู่บ้านครับเลย ได้เข้าร่วมประชาคมนำเพิ่นครับ เพิ่นก็เลย ให้ ผู้ที่สนใจเข้าร่วมกับโครงการ เกษตรผสมผสานครับ ก็สิมีการ ขุดสาให้ฟรีนะครับ แล้วก็ พอขุดสาให้แล้วก็จะมี แจกพันธุ์ปลาแจกไม้ผล แจก ขี้งัวขี้ควายแล้วก็ กบแล้วก็ไก่ครับ ที่ผู้เข้าร่วมโครงการสิได้รับครับ ลดต้นทุนในการ ที่เขาจะไปหาซื้อน้ำตลาดมานะครับ ว่า ทางหน่วยทหารเพิ่นก็มาสนับสนุนนะครับ ที่แจกของมาให้เขาเป็นอาชีพเสริมนะครับ จากที่เขากรีดยางแล้วเขาก็จะได้ เลี้ยงไก่เลี้ยงกาเนี่ยโดยเขาจะไม่ได้ซื้อกับข้าวกับปลาในตลาดนะครับก็ก็ขอขอบคุณหน่วยทหารพัฒนาครับ ที่ ให้การ สนับสนุนนะครับ กับอาชีพเกษตรผสมผสานนะครับ